พี่น้อง มื้อนี้เราสิมาอัปเดตป่าข้าวโพดป่าเก่าที่เราถ่าย ให้เบิ่ง ตอนนี้ดอกแห้งแล้วเริ่มเม็ด เริ่มเป็นเม็ด ใกล้สิต้มกินได้แล้วพี่น้อง งามคัก เสมอเปียะเลยพี่น้อง ฝักดีดี ฝักก็ใหญ่เสมอกันดีซ้ำพี่น้อง ดอก ดอกเริ่มแห้งแล้ว ดอกขาวแล้ว มาเบิ่งฝัก ฝักมันเด้อพี่น้อง ฝักใหญ่ดี ฝักมีแต่ฝักงามๆพี่น้องเลย พันธุ์นี่เม็ด เม็ดเลิกๆแกนน้อยเดียว อันนี้มันขึ้นหลายต้น มันเลยออกที่หลัง หม้องใดมันเป็นกอขึ้นหลายต้น เบิ่งพี่น้องเบิ่งฝัก ทางใน ฝักดีดี อีกประมาณเดือน ตุลา เดือนตุลาปลายเดือนนี่ก็ เก็บเกี่ยวได้เลย พอดีฝนเบิดพอดีพี่น้อง เก็บเกี่ยวได้เลย ข้าวโพดสาลีงามงามงามแห้งพี่น้อง นี่แต่ฝักใหญ่ๆนี่แถวนี้ หมอยบเบิดแล้ว